คุณกำลังฟัง เรื่องเล่าผีตาหลอก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกๆท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่วง เรื่องเล่าผีตาหลอกค่ะ วันนี้นะคะบีก็มีประสบการณ์หลอนโดนผีโพงหลอกนะคะ เป็นประสบการณ์จากทางบ้านที่ผู้ฟังทางบ้านนะคะ ได้ถ่ายทอดลงกระทู้พันทิปและบีก็ได้หยิบเรื่องราวนะคะ มาถ่ายทอดเพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่านก็คงจะได้ยินได้รู้จักผีโพงมากันบ้างนะคะ ผีโพงนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องเล่ามากมายหลากหลาย ที่เกี่ยวกับผีโพง หรือถ้าคุณผู้ฟังลองเข้าไปค้นหาใน Google นะคะ คุณผู้ฟังก็จะได้พบข้อมูลมากมายเกี่ยวกับผีโพง ข้อมูลตามวิกิพีเดียนี้ก็จะบอกว่าผีโพงเป็นผีชนิดหนึ่งตามความเชื่อของชาวภาคเหนือ หรือว่าแถบภาคอีสานด้วยนะคะ ทางภาคอีสานก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่จะเรียกว่าผีเป้า บางพื้นที่ก็เรียกผีโพงเหมือนกัน ซึ่งผีโพงนี้เกิดจากคนที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ เล่นพวกอวิชชาของที่ไม่ดี แล้วก็ควบคุมวิชาของตัวเองไม่ได้ ดังนั้นของจึงย้อนกลับเข้าสู่ผู้เล่นอวิชชาเหล่านั้นค่ะ ผู้ที่เป็นผีโพงนะคะ ในตอนกลางวันจะมีลักษณะธรรมดาธรรมดาเหมือนคนทั่วไป ทำโน่นทำนี่ ไปนั่นไปนี่ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเราๆเลยค่ะ แต่พอถึงเวลากลางคืนนะคะ จะกลายร่างเป็นผีโพง ผีโพงนี้จะมีแสงสว่างหรือดวงไฟที่บริเวณจมูก หรือรูจมูก และจะออกหากินอาหารซึ่งได้แก่พวกกบเขียดปลาซากศพ หรือรกเด็กที่เกิดใหม่ค่ะ ในวันนี้นะคะ บีก็จะมาถ่ายทอดเรื่องเล่าประสบการณ์จริง ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่เป็นผีโพงทางภาคอีสานนะคะ เรื่องก็มีประมาณว่า เราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง บ้านเกิดเราอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษ หมู่บ้านที่เราอยู่คนส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา วิถีชีวิตบ้านๆที่เด็กอย่างเราชอบทำก็คือการปักเบ็ดค่ะ เราชอบไปปักเบ็ดกับพี่ๆของเรามาก เรามีพี่ชาย2คนนะคะ ทุกๆวันพวกเราสามพี่น้องจะชอบไปปักเบ็ดที่ทุ่งนาหลังหมู่บ้านเป็นประจำ และวันนี้ก็เช่นเคย ช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น เราสามคนพี่น้องก็พากันไปปักเบ็ดไว้ และก็ได้เดินดูเบ็ดกลับไปกลับมา 2-3 รอบ และตอนนั้นก็ได้ปลามา2ตัว สักพักหนึ่งเราก็จะปักเบ็ดใส่เหยื่อทิ้งไว้ และตอนกลางคืนค่อยออกมาดูเบ็ดที่ปักไว้อีกทีค่ะ ช่วงนี้เราก็ต้องกลับบ้านก่อน ในเวลาต่อมา ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มตรง ได้เวลาที่พวกเราจะออกไปดูเบ็ดที่ใส่กันไว้แล้วนะคะ พี่ๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว พวกเราออกเดินทางพร้อมไฟฉายอันใหญ่1อัน ที่หัวของพี่คนโต เดินเรียงตามกันไป ที่ที่เราปักเบ็ดไว้เมื่อตอนหัวค่ำที่ผ่านมา คืนนี้เราได้ปลากันเยอะมากเลยค่ะ และเหมือนยังมีปลาในน้ำเหลืออีกเยอะ พวกเราก็เลยอยู่ต่อกันดึกหน่อย ปักเบ็ดไปเดินดูเบ็ดวนไป บางทีก็นั่งเล่น เราก็ก่อกองไฟเผาปลากินกันบางส่วน เรานั่งกินปลาเผาอยู่กับพี่คนโต2คน ส่วนพี่คนรองออกไปเดินดูเบ็ดอยู่ สักพัก พี่คนรองก็วิ่งมาด้วยหน้าตาที่ตื่นตระหนกและเหนื่อยหอบ พอวิ่งมาถึงแกรีบมุดเข้ามาซุกที่ตัวของพี่คนโต และกระซิบบอกเบาๆด้วยเสียงที่ทั้งเหนื่อยและก็หอบ บอกว่าผีหลอก แล้วเล่าให้พวกเราฟัง แกบอกว่าในขณะที่แกเดินไปดูเบ็ดอยู่นั้น จู่ๆ แกก็เห็นแสงสีส้มเป็นแสงประมาณเรืองแสงอยู่บนคันนาถัดไป ถึงจะมองไม่ค่อยถนัดเพราะมีต้นข้าวบังอยู่ แต่แกก็มั่นใจว่าเป็นผีแน่ๆ เพราะไม่ได้ยินเสียงใครเลย พี่คนโตเราทำหน้าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ และพูดว่า อย่ามาอำเลย ไม่เชื่อหรอก ผีมีที่ไหนล่ะ แล้วก็มีเสียงหนึ่งพูดอย่างเอื่อยเฉยดังขึ้นมาว่า ทำไมจะไม่มีล่ะ เราทั้งสามหันไปที่กองไฟที่เป็นที่มาของต้นเสียงนั้น สิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเราทั้งสามคือ มันเป็นลักษณะเหมือนคนคนหนึ่ง ซึ่งจะว่าคนก็คงไม่ใช่ ตัวมันเหมือนคน แต่ใบหน้าของมันนั้นมีแสงสว่างสีส้มเรืองๆ มันเรืองแสงออกมาจนมองเห็นได้ชัด แสงนั้นสว่างอย่างกับไฟฉายที่หัวของพี่คนโตยังไงอย่างนั้นแหละ มันมีตาที่โตเกินคนปกติ ดูปูดโปนถลนออกมาจากเบ้า ในตาสีแดงฉาน จมูกโต และรูจมูกก็ใหญ่มากๆ ปากและมือของมันเต็มไปด้วยเลือดปลาของเราที่ปักเบ็ดมาได้ มันนั่งยองๆอยู่ข้างๆกองไฟ และขโมยปลาในข้องของเรากินอย่างหิวโหย พวกเราตัวสั่นระริก เราจับแขนพี่ชายคนโตอย่างแน่น และจิกเล็บด้วยความหวาดกลัว พวกเรามองหน้ากันแล้วรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งทุกอย่างไว้ที่ตรงนั้น แล้วก็พากันวิ่งกลับบ้าน ไม่มีใครสนใจปลาที่หามาได้ตั้งมากมายเลยสักคน เมื่อถึงบ้านพวกเราทุกคนเข้าไปรวมตัวกันที่ห้องนอนของคุณตา และเล่าให้แกฟัง แกบอกว่ามันคือผีโพง ผีโพงมันไม่ทำร้ายคนหรอก แต่จะชอบหลอกให้กลัว ถ้าเราไม่ทำอะไรมัน มันก็น้อยนักที่มันจะทำเรา แล้วคุณตาก็เล่าไปไหว้พระ แล้วคุณตาก็ให้เราไปไหว้พระ และอาบน้ำนอน หลังจากวันนั้นพวกเราทั้งสามคนก็หยุดไปปักเบ็ดกันนานเป็นเดือนเลยล่ะค่ะ จะว่าไปแล้ว ผีโพงในภาคอีสานที่เราเจอ ก็คล้ายผีโพงของภาคเหนือเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าของภาคเหนือจะน่ากลัวแค่ไหน แต่จะบอกว่าของภาคอีสานน่ากลัวมากๆค่ะ ถึงมันจะไม่ได้ทำอะไรเราก็เถอะ แต่วันนั้นเราก็ไม่ได้ปลากลับมาบ้านเลยสักตัว และหลังจากวันนั้นพ่อของเราก็กลับไปที่เกิดเหตุ เพื่อจะไปเอาอุปกรณ์หาปลาที่พวกเราเอาไป แต่ตอนนั้นก็ไม่เจอแล้ว เจอแต่กองไฟและซากปลาเผาที่เรากิน พ่อบอกว่าคงมีชาวบ้านเอาไปแล้วล่ะ แต่เราและพี่ๆคิดว่าผีโพงต้องเอาไปแน่เลย แต่มันจะเอาไปทำอะไรล่ะ อาจจะเอาไปซ่อนแกล้งเราก็ได้นะ ใครจะรู้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้าน ที่ได้มาโพสต์ลงในกระทู้พันทิปนะคะ บีก็เลยได้หยิบเรื่องนี้มาถ่ายทอดเล่าสู่คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเช่นเคยค่ะ เรื่องที่เล่าเป็นประสบการณ์โดนผีหลอกตลอดเวลาที่อยู่ห้องพักนั้น เป็นเวลา 6 เดือนเต็มๆ ต้องขอออกตัวเลยว่าเจ้าของกระทู้ไม่ใช่คนมีเซนส์อะไรนะคะ เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ เคยเห็นอะไรที่อธิบายไม่ได้ ก็ประปรายหลายครั้ง แต่ไม่ใช่ขนาดที่แบบรู้เลยตรงนี้มีอะไร ไปไหนก็เจอไม่ขนาดนั้นนะคะ เรื่องที่จะเล่ามันเริ่มขึ้นประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เป็นช่วงที่เราอยู่ปีหนึ่ง เราได้เลิกกับแฟนเราเลยไม่อยากอยู่หอคนเดียว เราเลยย้ายไปอยู่กับเพื่อนอีกหอหนึ่งซึ่งไม่ไกลกันมากนัก โดยปกติเราเช่าหอพักอยู่คนเดียว แต่ไม่ค่อยอยู่ห้องหรอกค่ะ ส่วนมากก็จะมาอยู่กับเพื่อนคนนี้ สมมุติว่าเพื่อนชื่อดาวนะคะ แทบทุกวัน เราและดาวก็อยู่หอคนเดียว เลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยละกัน แล้วเพื่อนอีกคนสมมุติชื่อว่านิวนะคะ นิวตอนแรกอยู่บ้านแฟนแล้วเหมือนจะทะเลาะกับแฟน เลยจะมาขออยู่ด้วย เป็นกันว่าจะมาอยู่กัน 3 คน แต่ปัญหาที่ตามมาคือห้องของดาวค่อนข้างเล็ก เลยตกลงกันว่าจะย้ายขึ้นไปอยู่อีกห้องนึง ซึ่งเป็นหอเดียวกันนี่แหละค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในหอนั้น มีเตียงนอน 6 ฟุต มี 2 เตียง 2 ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำแยกอีกหนึ่งห้อง ตู้เสื้อผ้า2ใบใหญ่ๆ และแน่นอนค่าเช่าแพงที่สุดในหอด้วย ห้องนี้อยู่ชั้น5 ทั้งชั้นมีเพียง3ห้อง มีระเบียง เราอยู่ห้องตรงกลาง ห้องทั้งสองข้างไม่มีคนอยู่ วันต่อมาหลังจากเลิกเรียนก็ตกลงว่าจะไปดูห้องกัน เลยไปขอกุญแจจากผู้ดูแลหอ ห้องนี้ประตูจะตรงกับทางขึ้นบันไดพอดี เป๊ะเลย เราก็ว่าเออ มันก็แปลกๆนะ ดาวก็ไม่ได้พูดอะไร ก็ไม่ได้คิดอะไร เรากับดาวก็เดินเปิดประตูห้องเข้าไป เป็นห้องโล่งๆ กว้างมาก คืออยู่สองคนยังรู้สึกเหงา และที่สำคัญเป็นห้องที่เงียบมาก เงียบเกินไป ต่างจากชั้น4ที่เดินผ่านมามาก เหมือนแทบอยู่กันคนละโลกเลยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากมาย เรากลับชอบห้องนั้นมาก คือแบบ เอาห้องนี้แหละ ชอบ น่าอยู่มาก ดาวก็ไม่พูดอะไร แต่สีหน้านางค่อนข้างกังวล เหมือนคิดอะไรสักอย่างตลอดเวลา เราก็ถามเป็นอะไรหรือเปล่า ดาวก็ตอบส่งๆไป แบบไม่มีอะไรหรอก ลงไปข้างล่างกันเถอะ เราก็เออ เราสองคนก็เดินลงมา แล้วก็เอากุญแจไปคืนป้าผู้ดูแลหอพัก ป้าเขาก็ถามว่าชอบไหม ตกลงเอาห้องนี้เลยไหม เราก็เลยขอไปคิดดูก่อน ส่วนตัวเราชอบห้องนั้นมาก แต่เรารู้สึกเหมือนดาวมีอะไรที่มันไม่โอเค ก็เลยกะว่าจะมาคุยกันก่อน เย็นวันนั้นเราก็มาคุยกับดาว เป็นไง ชอบห้องปะ หรือยังไง กูเห็นเครียดๆ ดาวมันก็ตอบว่ามันชอบนะ แต่แค่รู้สึกแปลกๆ บอกไม่ถูก เหมือนมีคนไม่อยากให้เราอยู่ห้องนั้น แต่ก็ช่างเหอะ กูว่ากูเอาอยู่ สรุปเราสองคนเลยตกลงเอาห้องนั้น วันถัดมาเลยไปทำสัญญาขอย้ายห้อง เรื่องราวมันเริ่มจากตรงนี้นี่แหละค่ะ วันนั้นเป็นวันที่ 15 พฤศจิกายน เป็นวันที่เราย้ายเข้าไปอยู่ห้องนั้น ก็ขนของเข้าห้องปกติ เรามีหน้าที่จัดห้อง ส่วนดาวนี้ย้ายห้องจากห้องเก่าที่ชั้น3ขึ้นมา ดาวก็ขนของมาวางเรื่อยๆ เราก็เลยจัดห้องไปเรื่อยๆ แต่ที่แปลกคือ ทุกๆครั้งที่ดาวขนของขึ้นมาแล้ว ก็จะลงไปขนใหม่ โดยที่ไม่ได้ปิดประตูห้องค่ะ แต่ประตูห้องมักจะปิดเอง แต่ปิดแบบเบาๆ ค่อยๆปิด เราก็ไม่ได้คิดอะไร คงลมพัดมั้ง เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ จนขนของเสร็จ ดาวก็โทรไปถามนิวว่า เออ ขนของมาเลยก็ได้นะ แต่นิวบอกดีกับแฟนแล้ว แต่ก็ช่างเถอะ ไม่เป็นไร สรุปเราเลยต้องอยู่ห้องนี้กัน2คนค่ะ เย็นวันนั้นเรากับดาวก็ตกลงกันว่าจะฉลองที่ย้ายห้องกัน ก็คือฉลองห้องใหม่กันนะคะ ก็ซื้อขนมของกินเหล้ายาปลาปิ้ง มาฉลองที่ระเบียงกัน2คน ตามภาษาสาวโสด และวันนั้นอากาศค่อนข้างดี ต้นฤดูหนาว อากาศเย็นๆ น่านอนเล่นเลยค่ะ ตกลงกันว่าจะลากฟูก มันเป็นฟูกแบบยางพาราเลย ไม่เปื้อน ก็จะเหลือเพียงเตียงที่ไม่มีฟูก1เตียง เราก็ลากออกมาปูนอนกันมันตรงระเบียงนี้แหละ บรรยากาศคือดีมากๆ บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ เราสองคนนั่งกินกันไปเรื่อยๆ จนพอดึกๆ ตีสองตีสาม เริ่มเกริ่มๆเข้าที่ ก็มานั่งคุยกันเรื่องที่เจอมาตอนกลางวัน เราก็ถามแบบเป็นไงห้องใหม่ชอบปะ ดาวบอกชอบนะ กูว่ามันชิลดี ไม่วุ่นวายดี เราเลยเล่าเหตุการณ์ที่เจอตอนกลางวันให้ฟังว่า เออ ห้องนี้อ่ะ ประตูมันปิดเองได้ว่ะ เจ๋งปะ เท่านั้นแหละ สีหน้าดาวมันก็เริ่มเปลี่ยนนิ่งๆ แล้วก็พูดกับเรา เออ กูว่าจะเล่าลืมเล่า ตอนกูไปจัดของในห้องน้ำ พอกูหันหลังเดินออกมา อยู่ๆ สเปรย์ดับอากาศก็ตกเฉยเลยว่ะ ตกไม่ใช่เบาๆด้วย กระเด็นไปอีกฝั่งของห้องน้ำเลย เราเลยแบบ เฮ้ย จริงเหรอวะ ลมพัดหรือเปล่า ดาวก็ตอบ ลมบ้านน้องชายลุงเธอพัดในห้องน้ำหรอคะ ประตูห้องน้ำก็ปิด เท่านั้นแหละ เราทั้งสองก็เริ่มคิดกันแล้ว ในขณะที่เราสองคนนั่งคิดกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ กันเงียบๆอยู่นั้น ก็มีเสียงดัง ก๊อกก๊อกก๊อก เรากับดาวนี่สะดุ้งเลยหันหน้ามองกันแบบเสียงอะไรวะ เสียงมันไม่ใช่เสียงเคาะประตูห้อง แต่มันเหมือนเสียงเคาะประตูตู้เสื้อผ้าแบบตั้งใจมาก เน้นๆเลย กะให้เรากับดาวได้ยินชัดๆ เรากับดาวเลยแบบไม่เอาละ นอนดีกว่า ตีสี่แล้ว จะเช้าแล้ว เราก็เลยจัดที่นอนว่าจะนอนกันตรงระเบียงนั่นแหละ พยายามที่จะไม่คิดอะไรมากนะคะ เรากับดาวก็นอนกัน แต่เราเป็นคนที่ติดโซเชียลมากๆ คือขอให้ได้เล่นก่อนนอนนิดนึงก็ยังดี เราก็เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ สักพักไม่ถึง10นาทีที่เอนตัวลงนอน ตึง เสียงกระทืบเท้าหนักๆลงบนเตียงที่ไม่มีฟูกเสียงดังมาก ดังจนเราสะดุ้งโทรศัพท์หล่นจากมือ ขนนี่ลุกตั้งแต่ปลายเท้ายันหัว เราหันไปมองดาวอารมณ์หาแนวร่วม ไม่อยากกลัวคนเดียว อ้าว ดีออก หลับซะและ คือไวมาก นี่ถอดปลั๊กปะเนี่ย ไม่ลงไม่เล่นมันละ นอนเลยละกัน แล้วเราก็หลับไป และหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แปลกๆเท่าไหร่ แต่เสียงเคาะประตูตู้เสื้อผ้านี้ได้ยินทุกๆวันเลยนะคะ ช่วงเวลาเดียวกันด้วยคือประมาณ 5 ทุ่มทุกๆวัน ได้ยินจนชินนะคะ อาจเจอแต่ไม่ได้ใส่ใจ อาจเป็นเพราะเรากับดาวไม่ค่อยได้อยู่ห้องด้วย ตอนเช้าไปเรียน เลิกเรียนก็กลับมาอาบน้ำ นอนตื่นก็อาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวออกไปนั่งชิลที่ร้านเหล้าร้านประจำ กว่าจะกลับห้องตีสองตีสามเมาได้ที่ก็หลับสนิท พอเช้าช่วงสอบปลายภาค พอเข้าช่วงสอบปลายภาคก็อ่านหนังสือกันเป็นบ้าเป็นหลัง ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง กลับถึงห้องหัวถึงหมอนก็หลับสนิทแล้ว จนสอบเสร็จประมาณวันที่ 24 ธันวาคม เรากับดาวก็กลับบ้านเพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่กัน จะกลับมาอีกทีก็หลังปีใหม่ หลังปีใหม่เรากับดาวก็กลับมาอยู่หออีกครั้ง คราวนี้ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ดาวเริ่มมีท่าทางแปลกๆ จากที่เป็นคนพูดมากเฮฮา ก็กลายเป็นคนเงียบขรึม นิ่งๆ คิ้วชนกันตลอดเวลา เหมือนมีเรื่องให้คิดไม่ตก เหมือนไปเจออะไรแย่ๆมา เราเคยเอ่ยถามดาวว่าเป็นอะไร ดาวก็ไม่บอก ได้แต่เงียบและบอกช่างมันเถอะ เป็นอย่างนี้อยู่ 2-3 วัน ในกลางดึกคืนที่3นั้น เราก็นอนเล่นโทรศัพท์บนเตียงข้างๆดาว อยู่ดีๆ ดาวก็พูดขึ้นมาว่า คืนนี้ไม่นอน นั่งเป็นเพื่อนกูนะ เราเลยแบบ ฮะ เป็นอะไรอ่ะ เปล่า กูไม่ได้เป็นอะไร เนอะเนอะ ไม่นอนเนอะ นั่งเล่นกันจนเช้าเนอะ ดาวตอบด้วยสีหน้าแบบกวนทีนมาก เราเลยแบบอะไรของมึงวะ กวนทีนหรอ มีอะไรเล่ามา กูเปล่า เออนะ เล่าเลย เริ่มขึ้นละ ก็เถียงกันไปเถียงกันมา ก็เลยตกลงใครหลับก่อนชนะ เราก็นอนแล้วหลับไป สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีกลางดึก เราเลยหันไปมองว่าดาวนอนหรือยัง แต่วินาทีนั้นแหละ เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งหัวฟูๆ เสื้อผ้านี้มอมแมม นั่งยองๆบนเก้าอี้ ปลายที่นอนกอดเข่า จ้องมาที่ดาวตาไม่กระพริบ เป็นเพียง 2-3 วินาทีที่เราเห็นเธอคนนั้น วินาทีนั้นความรู้สึกเก่าๆ ตอนเข้าห้องมาใหม่ๆ วนกลับมาอีกครั้ง ขนเรานี่ลุกตั้งแต่ปลายเท้าย้อนขึ้นมาจนถึงหัว เรารีบหันกลับมาแล้วหลับตา พยายามหลับให้สนิท เราเข้าใจดาวแล้ว ทำไมมันไม่ยอมเล่า ทำไมมันแปลกไป ทำไมมันไม่ให้เรานอน คือเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ รู้คำตอบแล้ว เราพยายามหลับให้ได้ จนเราเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ เช้ามาเราถามดาวว่ามีอะไรจะเล่าให้กูฟังไหม มีอะไรที่ดาวไม่บอกเราไหม ดาวก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่มีอะไร งั้นโอเค ไม่มี แต่กูมี เราเลยเล่าเรื่องที่เราเจอผู้หญิงคนนั้นเมื่อคืนให้ดาวฟัง ดาวเงียบไปสักพัก แล้วก็หันมาหาเรา แล้วก็เล่าทุกอย่างให้เราฟัง มันเริ่มตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้ว กูไปเข้าห้องน้ำ แล้วพอกูปิดประตูห้องน้ำออกมา ขออภัยค่ะ แล้วกูเปิดประตูห้องน้ำออกมา กูเห็นผู้หญิงนั่งกอดเข่าอยู่หน้าห้องน้ำ แค่แวบเดียวนะ แล้วเธอก็หายไป แล้วหลังจากนั้นกูรู้สึกเหมือนเขาเดินตามกูไปทุกที่ ตามไม่เคยห่างจากกูเลย กูรู้สึกมีคนมองอยู่ตลอดเวลา จนเมื่อคืนกูทนไม่ไหว กูกลัวมากเว้ย จะเป็นประสาทอยู่แล้ว กูไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วเนี่ย ขนาดตอนนี้เราคุยกันอยู่ กูยังรู้สึกเหมือนเขานั่งอยู่ข้างหลังกูเลยเนี่ย เท่านั้นแหละกระจ่างเลย ชัดเจน แจ่มแจ้ง เราสองคนเริ่มเครียด เลยตกลงกันว่าจะบอกพ่อแม่ของเรา ปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี จะย้ายห้องไหม หรือทำยังไงต่อดี แม่ของดาวเลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคนทรงที่รู้จักกัน คนทรงท่านนั้นก็เอาวันเดือนปีที่เกิดขึ้นของเรากับดาว แล้วก็เลขที่ห้องไปดู ท่านก็บอกว่า ใช่ ห้องนี้มีผู้หญิง เป็นเจ้าที่ เป็นคนที่อยู่มาก่อน ก่อนที่ตึกนี้จะสร้างอีก แรงมาก อยู่ไม่ได้เลย อยู่แล้วจะร้อน ถึงอยู่ได้ก็อยู่ได้ไม่นาน ต้องย้ายออก เขาหวงห้องมาก เป็นที่ของเขา แม่ดาวก็ถามวิธีแก้มาให้ เนื่องจากเรายังย้ายออกจากหอไม่ได้นะคะ เพราะเรายังอยู่ไม่ครบปี ถ้าย้ายออกเราจะเสียค่าประกันไป สูญเปล่าเลย ท่านบอกว่าให้ไหว้ผลไม้5ชนิด แป้งน้ำตามองเลยะ จุดธูปคนละดอก เขียนชื่อของเรากับดาวใส่กระดาษ เอาไปวางไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปในห้อง อารมณ์เหมือนให้ท่านคุ้มครองนะคะ ให้ทำก่อนเที่ยง แล้วทำบุญตักบาตรทุกเช้า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา อย่างน้อยก็ทุกวันพระ ก่อนนอนให้นั่งสมาธิ10นาที สวดอิติปิโสเท่าอายุ แล้วค่อยนอน ให้ทำเป็นประจำ อาจจะทำให้อะไรดีขึ้นก็ได้ เรากับดาวก็เอาเลยค่ะ ขับรถไปซื้อผลไม้ เตรียมทุกอย่างให้พร้อม เช้าวันถัดมา เรากับดาวนี่ตื่นกันตั้งแต่เช้า เริ่มตั้งแต่ไปตักบาตร แล้วไหว้ทุกอย่างเสร็จสรรพ เชื่อไหมคะ วันนั้นทั้งวันเราได้กลิ่นแป้งหอมมองเลยะ กันทั้งวัน ทั้งๆที่มันไม่ได้เปิดฝาขวด แต่ถึงจะไหว้แล้ว แต่เราสองคนก็ยังไม่กล้านอนในห้องนั้นตอนกลางคืนอยู่ดี ตรงข้ามหอเราจะมีร้านกาแฟ แล้วจะมีพี่เจ้าของร้านและเพื่อนๆมานั่งเล่นกีตาร์กันแทบทุกคืน และนั่งกันจนเกือบเช้าอยู่แล้ว ด้วยความกลัว เราเลยขอไปนั่งเล่นด้วย ไม่กล้าขึ้นห้องค่ะ ตอนนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนแล้ว พี่ๆเขาก็ถาม น้องอยู่ตึกตรงข้าม ชั้น5ใช่ไหม ร้านนี้มองขึ้นไปจะเห็นระเบียงของเรา พี่เห็นน้องคนนี้ ก็คือตัวเรานะคะ เห็นบ่อยๆนะ ชอบมานั่งที่ระเบียงกับเพื่อนอีกคนนึง ดาวก็ถาม หนูหรอ พี่เขาก็ตอบ เปล่าๆ อีกคนน่ะ ผมยาวๆ ชอบมานั่งระเบียงกับน้องพลอย แล้วนี่เขาไปไหนอ่ะ ไม่ลงมานั่งด้วยกันล่ะ เราก็หันหน้ามองกัน เราน่ะชอบไปนั่งเล่นระเบียง แต่ดาวจะไม่ เพราะดาวกลัวความสูง ดาวเลยตอบ พี่ พวกหนูอยู่ห้องนั้นกันแค่2คน พี่เขาก็เถียง บ้า เมื่อวานพี่ยังเห็นน้องเขาอยู่เลย ยังนั่งอยู่ระเบียงกับพลอยอยู่เลย เราเลยแบบ พี่ หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง แล้วเราก็เล่าทุกอย่างให้พวกพี่ๆเขาฟัง รุ่นพี่ในกลุ่มนั้นคนหนึ่งก็เลยบอกให้เราว่า เพื่อนพี่ก็เคยอยู่ห้องนั้นนะ อยู่เดือนเดียวแล้วก็ย้ายออกเลย ตอนแรกพี่ก็งง แต่ตอนนี้ พี่เข้าใจละ แล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุยกันไป จนใกล้เช้าก็แยกย้ายกันไป หลังจากนั้นเราก็ทำตามที่คนทรงเคยบอกให้ทำอย่างเคร่งครัด ก็ไม่เคยโดนหลอกอีกเลย อย่างที่เขาว่ากันล่ะค่ะ ถ้าเจออะไรแบบนี้อย่าไปไล่เขา อย่าไปร้ายกับเขา ให้ทำบุญให้ แล้วมันก็จะดีขึ้นเอง ดีทั้งกับเขาและดีกับตัวเรา แล้วเราก็จะอยู่กันอย่างเป็นสุขค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เราก็ไม่ได้เจอพี่เขา จนทุกๆวันนี้เราก็ย้ายออกจากห้องนั้นแล้ว เรื่องราวก็มีประมาณนี้ค่ะ